สวัสดีครับ ผมซูเปอร์บัสนะครับผมส่วนนี้โค้ชคนใหม่ของทีมเรา
ชื่อฟิล์มครับ ชื่อในเกมชื่อเซรีครับ
Welcome back นะครับผมก็วันนี้เรามาอยู่กันที่แคมป์ใหม่กำลังข้ามมองสร้างไปก่อน ก็เดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปดูข้างในว่ามีอะไรห้องอะไรบ้าง ก็เดี๋ยวเราเริ่มจากห้องซ้อมก่อนเลยแล้วกัน ห้องซ้อมของนักกีฬา
เดินไปเลยเดินไปเลย คุยกับกล้องก่อน
ครับผมอันนี้ก็จะเป็นห้องซ้อมของนักกีฬานะครับ ซึ่งจะแยกออกจากตัวบ้านมา ที่เลือกตรงนี้เป็นห้องซ้อมเพราะว่ามันอยู่ติดกับถนนแล้วก็ไม่ได้ติดบ้านของแบบผู้คนอะไรมากมาย มันทำให้แหกปากได้เต็มที่เลย มันทำให้แหกปากได้เต็มที่เลย ซึ่งเขากำลังจะกุทำที่เก็บเสียงทำอะไรให้มันสวยๆอยู่ ก็เดี๋ยวจะกั้นห้องทำห้องโค้ชด้วยเพราะว่าในแข่งอ่ะโค้ชมันนั่งรวมกับผู้เล่นไม่ได้ แล้วก็จะมีห้องน้ำอยู่ข้างหลังด้วย ซึ่งแบบว่าสะดวกสบายสำหรับนักกีฬาแน่นอนนะครับผมพื้นที่ก็ใหญ่มากทำร้านเกมได้เลยอ่ะ
คิดว่าอยู่ได้กี่คนอันนี้
เป็นสิบนะ
เป็น10ได้
เป็นสิบนะคนนั้นแบบวางโต๊ะนี่คือแบบวาง5คนนี่ยังเหลือฟ้างอยู่เอาจริงป่ะ
เป็น10
พี่แจ๊คนี่ในนี้นี่จะมีทีวีโซฟาแล้วด้วยป่ะ
ไม่ใช่พี่ข้างในข้างใน
เฮ้ยโอ้โหประหยัดงบเหรอตายแล้ว อย่างนี้เดี๋ยวผมอยู่ข้างในอย่างเดียวแล้วกัน ก็ถ้าเกิดเดินออกจากห้องซ้อมมาฝั่งนู้นก็จะเจอกับสระว่ายน้ำเลย สระว่ายน้ำตอนนี้ก็คือ ไอ้เหี้ยปลาช่อนยังตายอ่ะตอนเนี้ย ว่ายน้ำนี่ปลาช่อนตายนะแต่คือมันก็ไม่ได้พังอะไรนะเขาบอกว่าอุปกรณ์หมุนวงหมุนเวียนน้ำอะไรก็ใช้ได้ปกติแต่ตอนนี้แค่ยังไม่ได้เปิดนะครับผม อย่าร้อนชิบหาย ทีมมึงพูดตรงนี้ที่ช่วยทำมาหาแดกวันนี้ตรงนี้มึงเห็นเป็นอะไรล่ะ
พูดว่าอะไรพูดว่าอะไร อันนี้ก็เป็นเคาน์เตอร์ประชาสัมพันธ์
เคาน์เตอร์ประชาสัมพันธ์จริง
เป็นเคาน์เตอร์ประชาสัมพันธ์
ที่เรากำลังทำกันอยู่เนี่ยตอนเนี้ยทำแบบว่าเป็นรูปแบบบริษัทเลย ก็คือจะมีทีมงานอะไรมาอยู่ร่วมกับพวกเราด้วยกับนักกีฬานะครับ แล้วก็ที่สำคัญที่ขาดไปไม่ได้คือแม่บ้าน เพราะว่าปัจจุบันไม่มีใครทิ้งขยะเลยนะลองพูดกันตามตรงในบ้านเน่าชิบหาย ก็ฝากถึงแม่จังนะครับขอแม่บ้านสัก2 คนนะเพื่อมาอยู่บ้านหลังนี้
แม่บ้านประจำไปเลย
นี่ครับผมห้องประชุมของเรา รอบด้านเป็นกระจกหมดเลย
ทิวทัศน์ดีทิวทัศน์ดีอยู่
ซึ่งต้องบอกตรงว่าร้อนชิบหาย นี่ก็คือห้องประชุมสำหรับคุยเรื่องสปอนเซอร์แล้วกัน ถ้าเกิดในทีมคงใช้ที่นู่นคุยรวมกันหมดเลยใช่ปะ
ใช่
แต่นี้จะเกี่ยวกับแบบว่ากับทีมที่แบบว่าเป็นการเป็นงานจริงๆแบบ
เป็นการเป็นงานจริง
ระดับผู้บริหารอะไรมาคุยกันอะไรเงี้ยก็ต้องใช้ห้องนี้ อันนี้คือ back office ของเราถ้าเกิดเดินออกห้องประชุมมาเจอ back office เลย นี่ครับก็คือห้องนี้จะเป็น back office ของเรา แล้วก็จะมีห้องน้ำแล้วก็เฮ้ยมันมีพื้นที่ตรงนู้นอีก
ใช่เดินมา
ที่ทำอะไร
อันนี้จะไว้เป็นแบบ living room เล็กๆใช่ไหม
living room เหรอ เป็นห้องแบบ living room แบบมีทีวีใหญ่ๆเล่นเกมอะไรเงี้ยเหรอ
ห้องชิล
เฮ้ย
ตรงนู้นมันล็อบบี้ไงตรงนู้นมันล็อบบี้ตรงนี้มัน arcade
เอาดี โอ้โห คือถัดมาจาก living room นะครับผม ในส่วนตรงนี้ก็จะเป็น streamer pod ซึ่งผมจะคลองอยู่ตรงนี้
แม่งแบ่งเป็น3ห้องนะพี่จริงๆแล้ว
แบ่ง3ห้องเลยเหรอ คือประมาณ 3ห้องนะตรงนี้
นี่ห้องเดียว
อย่างแรกเลยที่อยากได้นะแอร์ตอนนี้ อยากได้แอร์มากเต็มหลังไปหมดแล้วนะ แล้วส่วนตรงนี้
อันนี้ห้องทานข้าว
อ๋อนี่ห้องทานข้าวใหญ่ขนาดนี้เหรอ
ก็เป็นโถงยาว
มีที่แดกได้แบบที่กี่ครอบครัวมาได้ดูดิ
ลงทานลง
สามครอบครัว
ครอบครัวแรกนั่งกันอยู่ นี่มันต้องแบบนะปลอดโปร่งนะนั่งกินคงกินข้าวอะไรกันนะโหไปพูดทำอาหารแดกเลยพิธีกรเหี้ยเนี่ยให้พูดอยู่คนเดียวเลยสัส
ไอ้เหี้ย มึงเอากูมาแบบเหมือนเอากูมาฆ่า
เอามาฆ่าเหี้ยเลยช่วยกันหน่อยเถอะ
เอาไปฝั่งนู้นมั่ง
แล้วเราไปฝั่งนู้นมันตรงนี้จะเป็นห้องน้ำอีกห้องหนึ่งนะ เนี่ยห้องน้ำอีกห้องหนึ่ง
ก่อนขึ้นชั้นสอง
ก่อนขึ้นชั้นสองแล้วตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนแบบว่านี่สตูดิโอห้องสตูดิโอ
เปิดไฟได้ดีแล้วทางขวา
นี่
ตอนนี้ยังไม่หุงข้าว
อันนี้คือเราจะทำสตูดิโอเป็นของตัวเอง
เวลาเราถ่ายรูปถ่ายอะไรลงถ่ายรูปสตรีมเมอร์คนใหม่อะไรเงี้ย
อ๋อถ่ายรูปได้เราก็ไม่ต้องไปเช่าของเขานะอย่าคิดแพงดิเหี้ย
ใช่ เดี๋ยวลองพูดด้วย ไม่ใช่
อ๋อ โอเคอันนี้ก็จะเป็นห้องแบบสตูดิโอของทางทีมเรานะครับผมที่จะใช้ถ่ายกันในทีมจะได้ไม่ต้องไปเช่าที่อื่นอยู่มันไม่ใช่อะไรนะไกลเลยเราเหมือนซื้อที่แถวแบบต่างจังหวัดอะตอนนั้นคืองงกันว่าที่จังทำอะไรอยู่เนาะ
ห้องนี้เป็นห้องอะไร
เฮ้ยที่นี่เราซื้อไปเบ็ดเสร็จเท่าไหร่นะ
เกือบ20 กว่าล้าน
20 กว่าล้านยังไม่รวมทำหาอะไรเลยมาแบบบ้านล้างผีสิงอะ
เนี่ยสภาพเป็นอย่างที่ทุกคนเห็น
ภาพเป็นอย่างที่เห็นนะครับผมจ้าง interior อะไรอีกซึ่ง interior นี่ที่จังไม่รู้แม่บอกห้ามบอกนะ แม่บอกห้ามบอกว่าเป็นใคร
เพราะว่าอะไรครับ
เพราะว่าที่จังบ่น อันนี้ก็จะเป็นห้องแบบว่าผู้บริหาร ซึ่งเขาวอร์มนอนรอแล้วตอนนี้ ต่อไปมึงนะไอ้เหี้ย
ไม่เอาไม่ได้
เร็ว
เอาไม่ได้
ทำเหี้ยไม่น่า
ไม่เคยรับบทบาทพิธีกร
พาเดินก่อน
มาเดินไปไหน
พาเดินไปข้างบนต่อไปจะไปไหนกัน
อยู่ข้างบนชั้นบนไง
ไปดูข้างบนชั้นบนว่าจะมีอะไรในห้องอะไรบ้าง
ชั้นบนก็จะเป็นห้องนอนใช่ปะน่าจะเป็นห้องนอนมั้ง
ห้องนอนนี่กูขอห้องนี้แล้วกันอันนี้จะเป็นห้องนอนเดี่ยว
ห้องนอนเดียว
ซึ่งกูจองแล้วห้องนี้นะซึ่งมันกูหาห้องใหญ่ๆก่อน ที่ใครมาก่อนได้ก่อนไม่มีสัตว์
อันนี้คือจองห้องเหรอ
เท่ากันแหละ
ก็เท่ากันนะ
พอๆกัน
เท่ากันซึ่งเป็นห้องนอนจะมีห้องไอ้อิงห้องผม ห้องพี่บุ๊กแล้วอาจจะเป็นห้องไอ้ฟิล์มอีกห้องหนึ่งอันนี้ไม่ชัวร์เหมือนกันว่ามันจะอยู่ถึงหรือเปล่า ดีอยู่นะพูดถึงอ่ะ ก็คือมีพื้นที่กระจายกันนอนนะไม่ต้องเบียดกัน ห้องมันจะได้ดูดีหน่อยเพราะว่าต้องบอกตรงว่าแคมป์ปัจจุบันเราก็ไม่ใช่ไม่ดีนะครับแคมป์ปัจจุบันก็ดีแต่คือมันก็เล็กลงมากเพราะว่าปริมาณจำนวนคนของเราเนี่ยมันเพิ่มขึ้นใช่มันเพิ่มขึ้นแล้วก็ความสกปรกของไอ้ตาล แดกที่อะไรไม่ทิ้งโหแบบสุดมากสุดมากจริงขอระบายในคลิปนี้เลยแล้วกันคือมันเหม็นนะคือมันสิ่งที่มันกินแล้วมันทำไอ้ตาลอะแต่ก็มาแคมป์ใหม่แล้วก็ขอให้ปรับตัวแล้วกัน
คิดว่าเป็นไงบ้างแชมป์ใหม่เนี่ย
แคมป์ใหม่นะ
อลังการอยู่นะ
มาอยู่ที่ลงทุนนะต้องบอกว่า FULL SENSE เนี่ยอันดับแรกๆเลย
ในประเทศไทยเนี่ยยังไม่เห็น
ที่ผลงานไม่ค่อยดีแล้วยังลงทุนขนาดนี้อยู่
เล่นทีมตัวเองแล้ว เล่นทีมตัวเองแล้ว
สวัสดีครับผมก็วันนี้หลังจากที่เราไปทัวร์แคมป์เก่า
สวัสดีค่ะ มา
<laughs> หลังจากที่เราไปแคมป์ใหม่กันมานะก็ยังไม่มีอะไรเป็นรูปเป็นร่างเท่าไหร่
อืม
แต่สิ่งที่เราขาดไม่ได้คือเราต้องเตรียมความพร้อมไว้ก่อนนะครับผมก็เราจะมาดูเฟอร์นิเจอร์เข้าแคมป์ใหม่กันหลายๆอย่างอ่ะเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันข้างในนะครับผมว่ามีอะไรบ้าง
แล้วตอนนี้เราอยู่ที่ไหน
ตอนนี้เราอยู่ที่ดากอนทาวน์จุฬาซอย 5 นะครับผม
ชื่อร้านชื่อร้านชื่อร้าน
อ๋อชื่อร้าน Dream Dex ครับ ผม
Dream Dex
วันนี้ก็เอาไอ้มิ้นมาด้วยก็ไม่รู้ว่ามันจะช่วยอะไรได้ไหมนะ
เอาช่วยเรื่องความสวยงามไงเข้ามาดูแบบดีไซน์อะไรอย่างนี้
อ๋อความสวยงามแบบ ดูเหมาะดูอะไรอย่างเงี้ยนะไหม
เออใช่แต่ว่าเหมือนแบบ FULL SENSE เนี่ยมียิงคำถามว่าเอ้ยซื้อของอะไรเข้าแคมป์ดี
ซื้อของอะไรเข้าแคมป์ดีก็จะเป็นทางพวกคอมเมนต์มันตอบมาใช่ป่ะ
ใช่ แต่ทำไมต้องเนอร์
<laughs> โอเคก็จะเป็นทางช่องแชทเขาแบบว่าให้คำตอบมาว่าเราจะต้องซื้ออะไรกันบ้างนะครับผมอย่างแรกเลยมีอะไรบ้าง
ไหน มีอะไรบ้าง
มีแมวของพี่มิ้น
เพราะว่า
แมวของไอ้มิ้นอันนี้ใครเป็นคนถามเอ้ยใครเป็นคนตอบไอ้มิ้นเอง
นี่ไง พอ FULL SENSE โพสต์ปุ๊บนี่ไปพิมพ์เลยมีแมวเพราะว่าการที่เรามีแมวเนี่ยแคมป์มันจะดีแคมป์ที่ดีต้องมีแมว
ต้องเป็นแมวเองด้วยไหม
ใช่คิดถึงอ่ะ
แมวไอ้ตัวเทาๆขาสั้นๆน่ะนะ
เออน่ารักนุ่มฟู
ที่ไปเอามาจากวัดปะ
ตัวละ20,000
โอ้โอเค
เขาอยากได้พนักงานนวดด้วย
อยากได้พนักงานนวด
พนักงานนวดเดี๋ยวอันนี้คือใครพูด
อันนี้ไอ้หญิงป่ะ
เออ
ฮะ
ไม่เปิดห้องน้ำ
นวดอะไรนวดอะไร
นวดแขน
อ๋อนวดตัวนวดแขนอ๋อ
เออนวดแขนไม่น่ามีนะตรงเนี้ย
เฮ้ยแต่ จริงๆอะเราควรมีนะเว้ยรับนวดหมดทุกอย่าง นวดบ่าขำอะไรเนี่ย
ไม่น่ามีข้ามไปก่อนอันมีอะไรอีก
มีลูกบอลที่บัตรหมู
เอาแบบ
มันพี่ไม่ได้เป็นนักกีฬาน้องตอนนี้เป็น stream อย่างเดียวนะครับ
น่าจะหม่งกระสุนมากกว่า
<laughs>
มีอะไรอีก
แล้วก็มีเก้าอี้นวด
เก้าอี้นวด
เก้าอี้นวดแหละจำเป็นอันนี้ไว้บอกมาพี่ไอ้ไว้นี่ความคิดดีเก้าอี้นวดแม่ครับถ้าเกิดดูอยู่นะครับต้องมีนะครับของมันต้องมีครับ
แต่ที่สำคัญมากที่สุดเลยที่มากที่สุดเลยก็คือโต๊ะ
เอ้ย
โต๊ะนี่
ใช่ถูกต้อง
เดี๋ยวเราพาไปดูข้างในของดีอยู่
ใช่มีแน่นอนเราลองเข้าไปดูข้างในกันเลยดีกว่า
ก็เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันข้างในกันเลยนะครับผมไป ครับผมก็ตอนนี้เราก็อยู่ในร้านของ Dream Desk กันแล้วนะตอนนี้เราก็จะมาดูโต๊ะไฟฟ้ากันเพราะว่าถ้าเกิดเปรียบเทียบกับแคมป์เก่าแล้วเนี่ยโต๊ะเรานี่คือมันไม่ใช่โต๊ะไฟฟ้าเก้าอี้แบบว่าหลุดลุ่ยบ้างอะไรบ้างเพราะนักกีฬาแต่ละคนก็ใช้ของค่อนข้างแบบว่าสกปรกโสโครกนะคือ
Dream Deck เขาเรียกใช้คุ้มค่า
ใช้คุ้มค่าโอเคเดี๋ยวเราจะมาดูโต๊ะไฟฟ้ากันเลยอันนี้คือผมว่ามันเป็นสิ่งที่จำเป็นที่สุดของทุกๆคนนะจริงๆมันใช้ได้หมดทุกคนนะเราทำงานนะบางทีแบบว่าท่านั่งของคนเราอ่ะคือมันไม่เหมือนกันอยู่แล้วความสูงความต่ำของแต่ละคนเราอ่ะคือความต้องการมันไม่เหมือนกัน
ดูไปทีละแบบแรกเลยไหม
ทีละแบบแรก
ทีแบบละแรก
ทีละแบบเราดูทีละแบบนะ
ใช
คืออ่ย่างแรกเลยเราต้องบอกว่าที่เราเลือกร้านเนี่ยเพราะว่ามันแบบเราเดินเดินดูกันเนี่ยนะนี่เป็นไงดูดีไหมเดินเดินดูกันเปล่าหรอกนัดกันไว้ก่อน
เขาเรียกว่า ไม่คือแบบ Product เขามันมีความแบบ
modern นะ
modern แบบสวยแบบมินิมอลอะไรอย่างเงี้ยเอาไปใช้ในบ้านก็คือแบบดูดีเลย
ก็คือพี่ครับผมอยากจะรู้ว่าแบบโต๊ะเนี่ยคือมัน มีอะไรบ้างครับ
ก็หนึ่งคือเป็นโต๊ะไฟฟ้าปรับขึ้นลงได้นะคะ จะได้พอดีกับสรีระของแต่ละคน ระบบก็จะเป็นมอเตอร์ไฟฟ้า เสียบปลั๊กแค่สายเดียวใช้ได้เลย
เสียบปลั๊กสายเดียวใช้ได้เลยมีระบบ
อุ้ย
ใช่
ความจำให้หมดด้วยเซตไว้ได้
ใช่ ไม่ยากเลยนะคะ กดปุ่มขึ้นนะคะค้างไว้ก็ได้
นี่ ทำบัตร
ง่ายๆ
เฮ้ย
แล้วถ้าเกิดสมมติผมจะกด save ที่ตรงนี้
กด M แล้วก็กดเลขที่ต้องการ อ่ะ มันก็จะอยู่ที่เลขนั้นเลย เวลากดเลขที่บันทึกไว้แล้วอ่ะ
เฮ้ย
มันจะปรับอัตโนมัติแล้วต้องกดเลขอื่นก็ได้
แค่นี้เลยใช่ไหมครับ
ใช่
เผื่อแบบใครใช้หลายคนอะไรเงี้ยแบบความสูงเราไม่เท่ากันก็คือมากดความจำเลยไม่ต้องมานั่งแบบกดบวกลบขึ้นใหม่อะไรเงี้ยฟิลเป็นไงมั่ง
สบายว่ะ หมายถึงเก้าอี้นะ
โอเค เฮ้ยเราดูโต๊ะก่อน
<laughs> อ๋อโต๊ะนี่ก็คือ feel แบบเราเป็น นักแข่งเกมนะเป็นนักกีฬาอีสปอร์ตอะไรเงี้ยเวลาแบบว่าช็อตเราสะบัดเมาส์เนี่ยถ้าเกิดแบบรากฐานโต๊ะมันไม่ดีเนี่ยคือโต๊ะมันจะสั่นเว้ย
อือหือ อืม ใช่อันนี้คือแบบแข็งแรงมาก
อันนี้คือพอผม
ฮะฮะฮะ
<laughs> ไม่คือเนี่ยคือต้องบอกว่าคือขาโต๊ะอ่ะคือมันดีมันทำให้แบบว่ามันไม่ส่ายอ่ะคือบางคนเขาไม่ชอบจริงๆนะคือโต๊ะส่ายๆอ่ะ
ไปเรื่อย แล้วเอาจริงๆมินชอบดีไซน์โต๊ะด้วยนะคือขาโต๊ะอย่างเงี้ยมันทำให้เรามีพื้นที่ในการแบบวางของอะไรใต้โต๊ะอะไรเงี้ยได้เยอะมากขึ้น
CPU เขาคงแบบว่าจะไม่วางบนโต๊ะทุกคนนะเขาต้องวางข้างใต้ใช่ปะ
นี่ตัวนี้มีความแบบใครชอบแบบแนวลายไม้นี่ตัวนี้เลย
เอ้ยนี่อันนี้คือเขาเรียกว่าลายอะไรครับ
สีนี้ชื่อสี Classic Oak
สี classic oak แล้วสีนั้นนะ
Classic Oak
สีนี้ชื่อ Golden Oak ค่ะ
อ๋อ golden oak classic oak โอเคครับผม
ไหนมินลองนั่งเฮ้ยมินชอบวันเนี้ยมันมีที่เก็บของแบบคือผู้หญิง
ไม่อันนี้เขาเอามาวางมิ้นปัญญาอ่อน
ไม่ผู้หญิงอะมันจะมีลิปสติกวางแอบใต้นี้ได้ไง
แล้วทำไมไม่ไปวางโต๊ะเครื่องแป้ง
stream มันก็ต้อง
อ๋อคือแบบเต็มตรงเต็มตัวนะ
นึกออกไหม เราต้องแบบปากแดงไว้ก่อน
มันดูดีนะแล้วก็ขนาดของโต๊ะก็จะมีใหญ่ กลางเล็กอะไรประมาณนี้ใช่ไหมครับผม
ใช่ค่ะ จะมี 3 ไซส์นะคะ มี S M L
อันนี้นี่คือตัวใหญ่เลยเฮ้ยอันนี้นี่คือวางชาร์จโทรศัพท์ได้ด้วยเหรอครับ
ใช่ค่ะ
เฮ้ย
ราคาเท่าไหร่ตัวนี้
นี่
จาก 22,900 ลดเหลือ 16,900ใช่ไหมครับผม
เว้ยมินว่าราคาดีอ่ะแล้วได้ตัวใหญ่ด้วย
เราจะมาดูฟีเจอร์ต่างๆด้วยก็คือจะเป็นขาตั้งจอ ซึ่งที่เราสั่งมาจากเว็บหนึ่งแล้วกันนะเองนะดูกระหลัวโป้งจัดเลยกูดัดลงมาอยู่ดีเด้งขึ้นไปข้างบนอย่างนี้ ซึ่งที่นี่เขาก็มีขาย ตัวนี้จะเป็นราคาเท่าไหร่ครับ แล้วมีกี่แบบบ้างครับพี่
จะมีโมเดลเดียวค่ะ แล้วก็จะมีแบบ1แขน แล้วก็2แขน
อ๋อโมเดลเดียวหนึ่งแขนสองแขน
ใช่ แล้วก็มี2สีนะคะ สีขาวไว้นะคะ แล้วก็สีเทา Space Gray
เนี่ยเหรอ
อ๋อเนี่ยคือมันดัดลงมาได้เนี่ยคือเราต้องบอกเลยว่านักกีฬาหรือนักแข่งเนี่ยถ้าเกิดมีขาตั้งจออยู่ข้างล่างการตั้งวางคีย์บอร์ดของแต่ละคนนะมันไม่เหมือนกันเว้ยมันขัดอะเข้าใจป่ะ
อืม
มันดูมันไม่สะดวกอะแต่ถ้าเกิดขาตั้งจอเนี่ยจะวางคีย์บอร์ดยังไงก็ได้ดึง
นี่
จอเข้ามาอย่างนี้ก็ได้
มินเห็นบางคนนี่นะนั่งอย่างนี้เลย
เนี่ยดึงอย่างนี้เข้ามา
อย่างนี้แล้วก็นั่งอย่างเงี้ย
คือมันดูแบบอิสระมากกว่าโต๊ะมันก็แบบจะโล่งมากขึ้นมีพื้นที่ใช้สอยมากขึ้นสำหรับแผ่นรองเมาส์คีย์บอร์ดอะไรเงี้ยผมมองว่ามัน work นี่ราคาเท่าไหร่ครับพี่
2แขน 3,390 ค่ะ
เฮ้ย
แล้วถ้าเกิดเป็นแขนเดียวครับ
แขนเดียว 2,390 ค่ะ
งั้นก็เอาสองแขนไปเลยคุ้มกว่า
ก็คือ ผมมองว่าคนที่จะทำงานอะไรเงี้ยมันแค่ดึงมาแค่นั้นเองอะไม่ง่ายหรือว่ามันมีแบบอัตโนมัติไหมครับ
<laughs>
อ๋อยังนะครับผมก็คือตอนนี้ก็เน้นดึงไปก่อนแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยที่ขาดไม่ได้ถ้าเกิดมีโต๊ะแล้วนะต้องมีเก้าอี้
เฮ้ยถูกต้องเพราะว่าเก้าอี้เนี่ยคือจะทำให้เราแบบไม่เป็นออฟฟิศซินโดรมซึ่งมันสำคัญมากการเลือกเก้าอี้สำหรับมินอะนะมันมีปัจจัยหลายๆอย่างอย่างเช่นเวลาเรานั่งอะมินเป็นคนไม่ชอบขาลอยเว้ย
อืม อืม อืม
ก็คือชอบเก้าอี้ที่แบบว่าขามันติดพื้น นี่ คือมินจะชอบขาติดพื้นอย่างนี้มากเพราะว่ามินเตี้ย
อืม
คือถ้าเรานั่งสูงอะมันจะปวดเข่าทุกคนแล้วเราก็จะต้องแบบปัญหาก็คือก็ต้องหาอะไรมาลองอีกซึ่งมินก็ไม่ค่อยชอบ
อืม เพราะว่าโต๊ะมิ้นก็ไม่ใช่โต๊ะไฟฟ้าด้วยโต๊ะคอมอะ
เหยียบรองเว้ย ถูกเพราะว่า
มันปรับลงมาไม่ได้แล้วมันก็ต้องปรับเก้าอี้สูงตามใช่ปะ
ถูกต้องนั่นแหละคือปัญหาแล้วพอ
อ่า
stream ใช่ไหมคะมินจะชอบอย่างเงี้ย คือเอาหน้าเข้าไปใกล้เพราะว่าตรงเนี้ย
อืม แล้วปวดหลังที่ไหนเลย
ต้องวางคีย์บอร์ด
ใช่ปะ
ใช่แต่ถ้าแบบมินมีอันเนี้ยโอ้โหมินไม่ต้องยื่นหน้าแล้วซื้อหมดเลยค่ะ
ซื้อหมดเลยตังค์อะ ฮะ
ได้ข่าวว่ารวยนี่
โอ้ไม่
นี่เอากระเป๋าไปขายแล้วซื้อได้เป็น10ตัวเลยเอาไป
โอ้ยมิ้น ดีๆทำดีๆนี่แต่คือเขามีให้หมดเลยนะไม่ว่าจะโทรศัพท์นะ
อ่าใช่หรอ
อ่า
ดูตัวนี้ก่อนไหม
แล้วคืออันนี้เขาช่วยอะไรครับผมอยากรู้
อันนี้เป็น glass board ค่ะ
อืม
จดบันทึกได้
เฮ้ย
นะคะ
เฮ้ย สวัสดีจ้าแบบเผื่อบางทีอยากจดอะไรใช่ไหม
อันนั้นก็ลบ
เฮ้ย
สำหรับแบบคุยงานอยู่แล้วแบบเฮ้ยมีกระดาษจดเบอร์ไหม นี่เลยเขียนนี่เลยแม่งเลยทั้งที่ในโทรศัพท์มันก็เมมได้ <laughs> มินนั่งแล้วมินรู้สึกไง
เฮ้ยมิน อันนี้มินชอบนะ ความรู้สึกแรกก็คือสบายหลัง
สบายหลัง
เพราะว่าเหมือนตรงนี้มันมี support
ใช่ค่ะจะมี
เนี่ย
support หลัง
โอ้โห สงสารเก้าอี้เลย
ไม่คือมารับน้ำหนักได้กี่โลครับ
125 กิโล
125 กิโลพั
ลุกเลย
งแล้วตัวนี้พังแล้ว
อันนี้ที่พักแขนเนาะจะปรับได้4ทิศทางนะคะ
นี่ สี่ทิศทางเหรอแบบ
ใช่สูงต่ำเมื่อกี้ก็คือปรับด้านนอกใช่ไหมเอ่ย
อ๋อนี่คือข้างในข้างนอกอย่างนี้
อันนี้ด้านในปรับ
ตัวนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นเก้าอี้รุ่น Economic
Ergonomic
อ๋อ Ergonomic
Ergonomic คือหลักกายศาสตร์เป็นเกี่ยวกับเรื่องของสภาพแวดล้อมที่เราใช้ในการทำงานให้เหมาะกับสรีระ
เอาจริงนะเนี่ยร้านเนี่ยคือต้องบอกตรงว่าทุกอย่างเลยไม่ว่าจะคนทำงานหรือว่าคนเล่นเกมก็คือใช้ได้หมดโต๊ะไฟฟ้าเก้าอี้สุขภาพแขนจับจอบอกแม่เขาตัวนี้เลยมีที่ชาร์จโทรศัพท์ด้วยแต่จริงๆแล้วนักกีฬาเนี่ยเขาไม่ให้เอาโทรศัพท์เข้ามาในห้องซ้อมนะรู้ป่ะ
เดี๋ยวตายปูก็แบบตอบแชทสาวอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ไอ้ตาลเนี่ยตัวตรงตัวเลวเลยไอ้ตาลอะ
อันนี้คือแฉแล้วใช่ไหม
จริงแฉแล้วคือผมมองตลอดคือผมจะเข้าไปดูซ้อมตลอดไอ้ตาลนี่จะวางโทรศัพท์ไว้อยู่อย่างนี้เลยเนี่ยโต๊ะเนี่ยเหมาะกับมันเลยถ้าเกิดพูดถึงนะโทรศัพท์วางไว้อยู่ด้านข้างมันตายปุ๊บ <sighs> หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเล่นไอจีซูม หน้าอกหน้าอก แล้วมีอะไรอีกไหมครับที่แบบว่าอยากจะแนะนำอะไรเงี้ยครับพี่
ก็จะเป็นพวกของ accessory
accessory
อืม
มีอะไรบ้างครับ
แผ่นรองค่ะมีทั้งแบบขนาดเล็กที่เป็นสักหลาดใช
แผ่นรองอันนี้เหรอคะ
่
ก็คล้ายๆแบบว่าแผ่นรองเมาส์อะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับผมแต่เป็นสักหลาดโหแมวชอบเลยนะแคมป์ผมนี่มีแมวไม่ได้นะหลุดลุ่ยเหมือนนั่นอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ใช่ แล้วก็อีกอันนึงจะเป็นตัวนี้ตัวนี้เป็นที่รองข้อมือเมาส์ตรงนี้
อันนี้ ใช้ตรงช่วงอุ้งมือนี้
ใช่แล้วจับเมาส์แล้วเลื่อนไปพร้อมกัน
แล้วก็จับเมาส์ไปด้วย อ๋ออย่างนี้เหรอมันจะช่วยแบบ
ใช่
support มือเราไม่ให้เมื่อยใช่ไหมคะ
ตัวนี้มันจะเสริมในกรณีที่เราใช้เมาส์แล้วมันมีปัญหาปวดข้อมือหรือบางคนข้อมือเป็นผังผืด
อือหือ อ๋อฟังนะ
ไอ้อิงไงอิงเป็นผังพืช
จริงเหรอ
จริงมันใช้ข้อมือเยอะไม่รู้ทำอะไรเหมือนกัน
เล่นเกมเยอะแหละ
ไม่เล่นเกมเยอะเมาส์มือมันก็ขยับทั้งแขนนะ
อ๋อทำงาน
เหรอ
เออทำงาน
ข้อมือเป็นผังพืชแล้วนะ
ก็ต้องเลื่อนคุยกับลูกค้าเยอะ
อ๋อ โอเคโอเคโอเค
อ๋อโอเคโอเค
<laughs> เราจะเลือกซื้อของเข้าแคมป์มาแล้วไหนขอดูราคาเก้าอี้ก่อน
กำลัง
11,400
แล้วตัวเนี้ยครับ
ตัวนี้จะเป็นตัว
11,400
signature นะคะ
signature
ตัวนี้จะอยู่ที่ 9,800ค่ะตอนนี้
เฮ้ย
มันแตกต่างกันยังไงครับพี่
หลักๆจะเป็นเรื่องรูปทรงการออกแบบที่มันจะส่งผลต่อ feeling ของคนนั่งอ่ะไม่เหมือนกันตัวรุ่นนี้จะไซส์เบาะใหญ่กว่า
สลับกัน
อ๋อเออ
อันนี้คือเล็กกว่าใช่ไหมคะอ๋อแต่ว่าตัวนี้คือมันจะมีรูรู
แคบกว่าหน่อย
เฮ้ยนี่สบายว่ะ
ตัวนี้ไม่มีรูรู
อ่ะตัวนี้จะเป็นตาข่ายทั้งตัว
เฮ้ยสบายจัดเลยอะ
เบาะนั่งพนักพิงหมอนรอง
ตาข่ายนี่
เฮ้ย
มันยังไงคะ
หลักๆคือเน้นเรื่องของการระบายอากาศก็รุ่น Signature อ่ะจะพิเศษอย่างหนึ่งก็คือมันจะมีสีให้เลือกด้วย
โอ้มีสีอะไรบ้างคะ
อืม มีสีอะไรบ้างครับพี่
อันนี้คือสีดำเนาะปกติใช่ไหมเอ่ยแต่ว่าอีกสีหนึ่งที่เรามีคือสีเทา
มินว่าผู้หญิงถ้าแบบแต่งห้องโทนขาวแล้วก็สีเทานี่น่าจะเข้านะป่ะห้อง
ผู้หญิงมันเยอะนะ
เพิ่มความละมุนนีไง
หมุนแล้วถ้าเกิดสีเทายังไม่เข้าอีกอะ
เข้า
เข้าคือยังไงก็ต้องเข้าแล้วใช่ไหมล่ะอืม
ใช่ มันมีสองสีไง
โอเค
เอาตัวนี้
แล้วอนาคตจะทำสีเพิ่มไหมครับหรือว่าไง
ยังไม่บอกละกันนะ
อ๋อยังไม่บอกโอเค
เฮ้ยเขาแอบไปเก็บเป็นความลับไว้ก่อน
จะมีอีกอันหนึ่งก็คือที่รองข้อมือคีย์บอร์ด
อ๋อเวลาเราพิมพ์อย่างเงี้ยอาจจะเมื่อยไง
เนี่ยคืออย่างนั้นเลยเนี่ยภาพมันออกมาเนี่ยมันจะพอดีกับคีย์บอร์ดสำหรับคนที่ทำงาน
อืม
work เลย ที่ร้านเขามีชั้น2ด้วย
เฮ้ย
เพราะว่าแบบว่าเขาจัดให้แบบว่าดูให้แบบหลากหลายสไตล์นะสำหรับคนที่แบบชอบสไตล์ไหนสไตล์ไหนอะไรเงี้ยก็เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูกันข้างบนผมกับมิ้นเดี๋ยวพาไป
จริงๆน่าสนใจมากสำหรับแบบอย่างมิ้นก็แต่งห้องไม่ค่อยเป็นอะนะ อุ๊ยมันมีสองทางอะทางไหนทางไหนก็ได้หรอ
มือกูคนละทาง
โอ้ <laughs> นี่มีสองทาง เอ้าโอ้โหอุ๊ยเฮ้ยไม่เจอกันนาน
<laughs> อุ้ยโต๊ะสีดำ
อุ๊ย อันนี้คือข้างล่างไม่ได้มีสีดำเป็นตัวอย่างแต่ว่าแบบถ้าใครเป็นแบบชอบสายดำขาวอะไรอย่างเงี้ยมินว่าน่าจะเหมาะนะแบบเหมาะกับผู้ชายอะไรอย่างงี้ไหม
อันนี้เป็นของ Full Sense
อุ้ยของ Full Sense เหรออุ้ยตัวบัลเลอร์
อันนี้นี่คือโต๊ะของ Full Sense เลยนะ
เรียกว่าดุดันไม่เกรงใจใครดุดันไม่เกรงใจใคร
เฮ้ย
Full Sense Esport
ดู ไม่เกรงใจใคร Full Sense Esport
ไหนไหนไหนมีอะไรอีกมีอะไรอีกเอาจริงๆอ่ะถ้าส่วนตัวมินนะถ้าอยู่บ้านอ่ะมินชอบโต๊ะที่เป็นลายไม้ๆหน่อยมันให้ feel แบบ homey
feel นะ
เออรู้สึกอบอุ่น
แล้วบ้านเองสีอะไร
สีน้ำตาลลายไม้นั่นแหละ
บ้านเองอะนะ
เออใช่
สีขาวไม่ใช่เหรอ
น้ำตาลลายไม้เว้ย
ใช่เหรออุ้ยแต่อย่างนั้นก็เหมาะเลยเดี๋ยวตัวเนี้ย
มันจะรู้สึกแบบผ่อนคลายอะไรเงี้ย
ใช่เหรอ คิดไปเองหรือเปล่า
เออคิดไปเองก็ได้เออเอาให้เอาจนได้อะ
เฮ้ย
<laughs>
ตรงนี้สำหรับผู้บริหาร
นี่แกไม่รู้ใช่ไหมว่าฉันเป็นประธานบริษัท
อ้าวครับผมพี่ครับครับผมสวัสดีครับ
เพลงขึ้นมา
หลังจากที่เราก็ช็อปเสร็จกันไปแล้วนะครับผมพี่ครับผมอยากจะถามว่าถ้าเกิดเนี่ยสมมติเนี่ยผมจัดของไปแล้วเนี่ยบริการจะส่งเป็นไงครับ
หลักๆคือทุกสินค้าในร้านจะส่งฟรีให้เลย
จะส่งฟรีให้เลยถึงวันนี้เลยไหม
ทั่วประเทศ
ถ้าเร็วสุดอะภายใน 24 ชั่วโมงก็ถึงเลยเหมือน้กัน
โอ
โอ้โห
นะคะ มีส่งด่วนด้วย ประกันเนี่ยโต๊ะประกัน 5 ปี
โอ
5 ปีเลยเหรอ้ครับ
ใช่ นะคะ แล้วก็เก้าอี้ประกัน 3 ปีทุกชิ้นส่วนค่ะ แล้วก็ส่วนแขนจับหน้าจอประกัน 2 ปีทุกชิ้น
ยังแก่นะยังแก่ยังเฒ่านะ
แล้วแบบว่าพอมาส่งนี่คือมีบริการประกอบให้เรียบร้อยเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะถ้าเป็นกรุงเทพปริมณฑลมีบริการประกอบให้ด้วยเลยที่บ้าน
ไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติม
ไม่มีค่ะ
เฮ้ยดีมาก
เวอร์มากๆครับผมก็ใครสนใจก็นี่เลยครับชื่อร้าน
ดีม เด็ก
Dream Dex
อยู่บ้านก็ Shopping ได้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ มีช่องทางออนไลน์เหมือนกันนะคะ
อืม
Facebook Line นะคะ
ฝากไว้เลยครับข้างล่าง
Shopee Lazada ก็มีค่ะเผื่อดู accessory เนาะได้เลย
เออ หรือว่าถ้าใครอยากมาลองแบบพวกเราอย่างนี้ก็มาลองได้เนาะที่นี่
โอเค มาลองได้ที่ Dragon Town จุฬาซอย 5ไอ้มิ้นชอบชิ้นไหนเป็นพิเศษไหมวะเนี่ย
ชอบโต๊ะ
อ๋อ คุณมิ้นชอบอะไรเป็นพิเศษไหมครับ
สำหรับน้องมิ้นก็ชอบโต๊ะเป็นพิเศษเลยค่ะรู้สึกว่าการมีโต๊ะที่ปรับระดับได้มันจำเป็นมาก
แล้วตอนที่คุณนั่งอยู่เนี่ยคุณบอกเก้าอี้คุณยังไงเนี่ย
เอาทั้งสองอย่างเลยค่ะ
เอาทั้งสองอย่างเลยคือเก้าอี้กับโต๊ะ
ขอสปอนเซอร์ด้วย
สปอนเซอร์ด้วย
ขอตังค์
โอ้มิ้นได้ขอพ่อขอแม่ก็ได้นะเอาจริงแล้ววันนี้ก็ขอบคุณ Dream Dex มากๆเลยนะครับผมขอบคุณมากๆก็วันนี้เราก็ได้ของกลับไปเยอะเลยนะ ก็เดี๋ยวรอดู เดี๋ยวเราจะไปถ่ายแคมป์ใหม่แบบใช้งานจริงมันจะเป็นแบบว่ายังไงบ้างนะครับผมก็ฝากติดตามกันด้วยครับผมขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ